น้องเตอร์แม่เบียร์ว่า วันนี้เรามาทำความสะอาดบ้านกันไหมบ้านเราวันนี้สกปรกมากเลยฝุ่นเยอะมากเลยน้องเตอร์ว่าไง
ก็ดีเหมือนกันนะ
ก็ดีเหมือนกันนะน้องเตอร์ว่าเราทำอะไรกันก่อนดีอะ
ดูดฝุ่น
ดูดฝุ่นใช่เรามาดูดฝุ่นกันดีกว่าน้องเตอร์รู้ไหมลูกว่าเครื่องดูดฝุ่นของเราอยู่ไหน
ไม่รู้เดี๋ยวไปหาให้
โอเค
แม่เพียพึ่งฝุ่นได้แล้ว
อ่ะน้องเตอร์เครื่องดูดฝุ่นได้แล้วเหรอเปียเครื่องดูดฝุ่นมาจากไหนเนี่ย
บนศาลา
บนศาลาอ๋อโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูดฝุ่นกันดีกว่าไหนข้างในตรงข้างในเครื่องดูดฝุ่นมันมีอะไรบ้างน้องเตอร์ลองดูดิ
แม่เมียเปิดให้หน่อย
ได้
ลงมาแล้ว
อ่ะมาเรามานั่งดูกันว่าในเครื่องดูดฝุ่นมีอะไรมั่ง อ่ะน้องเตอร์ลองแกะดิในเครื่องดูดฝุ่นมีอะไรมั่งอ่ะ
นี่หาวสบายดี
นี่ฮาวสบายดี ในเครื่องดูดฝุ่นมีอะไรมั่งอ่ะจะใช้อะไรมั่งหยิบออกมาเลย
ชุบ เจ็บมาหยิบให้หน่อย
อ่ะ ทำอะไรมั่งอ่ะ ว้าวนี่ไงตัวเครื่องดูดฝุ่น โอ้โห น้องเตอร์ดูดฝุ่นดูดเลย บ้านเรามันสกปรกจริงๆเนาะ นี่มาทางนี้มาทางนี้ดูดฝุ่นเลย โอ้โหโอ้โห นู่นนู่นนู่นใบไม้นู่นใบไม้ใบไม้นู่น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 ด้วยนู่นด้วยตรงนู้นด้วย โอ้แมงเตอร์เก่งจัง เอาดูดตรงไหนมีฝุ่นอีกดูด เกี้ยงยังเกี้ยงยังตรงนั้นเกี้ยงยัง ใต้โต๊ะใต้โต๊ะฝั่งนั้นที่ติดกำแพงอะ ใต้โต๊ะที่ติดกำแพงอะ ลองไปดูดิ
เนี่ยก็มีมันเป็นหัว
เอาเป็นหัวเป็นหัวโอเคเป็นหัว
เอาหัว
ของโต๊ะจะเป็นหัวหัวไหนดีเอาหัวที่มันแหลมๆดีได้ถูซอกได้ โอ้ยมีตั้งหลายหัวให้เปลี่ยนแม่เบียร์ว่าเอาอันแหลมๆอันนี้ดีกว่าอันเนี้ย
โอเค
เป็นหัว มาเปลี่ยน อ่ะนี่เปลี่ยนอ่ะของโต๊ะเปลี่ยนเองอ่ะ ถูตามซอก โอ้ดูดฝุ่น อ๋อ นี่ น้องๆดูดิดูฝุ่นข้างในดิในเครื่องดูดฝุ่นที่น้องเตอร์ถือว่าฝุ่นเยอะจริงๆเลย ดูดฝุ่นเสร็จแล้วก็มาถูบ้านกัน ระวังลื่นนะลูก
ว่ามันลื่น
อ๋อเข้ามาเพราะมันลื่นน้องเตอร์ก็ถูระวังด้วยนะ
ยืดหยอดได้
ถูวิ่งถูไปนู่นเลยถูเป็นหน้าๆไปถูไปถูยาวไปข้างหน้าเลย ถูใต้โต๊ะตามซอกที่เราเฮ้ยไม่ต้องถูที่พื้นพอ ถูที่พื้นก็พอลูก
ไหนตรงซอก
ซอกที่เราดูดฝุ่นเมื่อกี้ไง เนี่ยใต้โต๊ะฝั่งเนี้ย
ฟัง
ระวังระวัง ถูพื้นข้างนอกก็พอลูกตรงเนี้ย เนี่ยถูใต้โต๊ะเนี้ยใต้โต๊ะเนี้ย
แม่เวีย ต่อไปเรามาทำอะไรต่อ
ต่อไปเราไปทำอะไรต่อเกลี้ยงยัง
เกลี้ยงแล้ว
น้องโดบ้านเราเกลี้ยงยัง
เกลี้ยงแล้ว
เกลี้ยงแล้วโอเค
โอ้ยงานบ้านเสร็จแล้วเหนื่อยจัง เลยว้าวว้าวว้าวเย้